สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 7 นะครับ 7 พฤศจิกายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงนี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ วันละ 4 คลิป 4 รอบเลยนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับรอบชุดแรกนะครับก็โอเคนะครับแต่ออกประหลาดเหลือเกิน 8338 โอ้ โชคดีอยู่ เข้าอยู่เนาะมีใครโชคดีไหม มีใครโชคดีไหมครับ ให้3883ตรงเป๊ะเลยประมาณนี้นะครับได้บนได้ล่างเลยเด้ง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 ก็ขอให้ได้ไปต่อนะครับส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้ สู้ๆนะครับสู้ๆนะการต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเราก็ไปต่อนะครับรอบเที่ยงนะวันที่ 7 นะครับวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับเด่นบนนะครับเน้นบนนะ2 3 4 5นะครับขอเน้นที่3 4 5นะครับลูดวิ่งนะครับ8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 0 1 5 5 1 2 5 5 2นะครับสำหรับชุด เจาะนะ8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0 1 3 3 1 2 3 3 2ตัวรองก็คือ4นะครับส่วนชุดวิน3 4 5 7 8 9นะครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ มาชมดูนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะเด่น3 4 5นะครับ เน้นที่3 4 5นะครับตามนี้นะครับขอเน้นที่3กับ5ขอฟันธงที่5นะ ลูดวิ่งเป็นหลักนะครับ8 5 9 5 0 5 1 5 2 5นะครับ8 3 9 3 0 3 1 3 2 3นะครับอันนี้ชุดเจาะนะ อันนี้ตัวรองนะครับดูตัวรองด้วยนะอย่ามองข้ามนะเขาชอบมานะตัวรองนะครับส่วนชุดวิน3 4 5 7 8 9จัดเลยนะครับเน้นที่ลูดนะ ลูดกับวิ่งนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไป3 4 5นะครับอาจารย์ขอเน้นที่5แล้วกันนะตามนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบเลข4ก็จัดไปนั่นเองนะตัวรองมันชอบมานะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีอีกรอบนะ รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายนะครับตามนี้เลยขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะหุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับรอบเช้าก็มีตามนี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับลุ้นลมก็กำลังใจนะครับ3 4 5นะครับเน้นที่รูดกับวิ่งนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ